มาตรฐานครับ ซื้อเท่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  นี่เขาเจ้าใส่นี่ อันนี้กุบ เรียกกุบ หมวก งอบ งอบหรือกุบ มาเดินตลาดท่าอุเทนครับผม ตอนนี้เป็นตลาดไทยลาวท่าอุเทนนะครับ ตลาดไทยลาวท่าอุเทน บรรยากาศครับผม ตอนนี้กำลังย่างเข้าไป
ขายเป็ด
คนก็เริ่มทยอย จริงๆ ต้องมาแต่เช้าๆ ครับ
มาดูคน
เช้าๆ จะมีพ่อค้าแม่ค้า
จากไทย จากลาว
จากฝั่งลาวเขาขนของขึ้นมาเพื่อที่เอามาขาย ต้องมาเช้าๆ มันจะอีกบรรยากาศหนึ่งครับ โอ้ บรรยากาศคนหลายขนาดเลยครับตอนนี้ ข้างหน้าเป็นริมฝั่งโขง น้ำเยอะมากครับตอนนี้ น้ำ ช่วงนี้ช่วงน้ำหลาก โอ้ วันนี้มารอบนี้เขาย้ายไปอยู่ริมโขงครับ รอบนี้ รอบที่แล้วเขาจะขายอยู่ริมถนน แต่ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ริมโขง ส่วนใหญ่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้ามาจากฝั่งลาว บรรยากาศ โอ้โห แม่น้ำอิหยังบุครับ ฝั่งลาว แม่น้ำอะไรไม่รู้ นี่จะเป็นท่าเรือที่พ่อค้าแม่ค้า นี่พ่อค้าแม่ค้าเขาจะขนของ ขออนุญาตเว้าอีสานเว้าลาวนะครับ พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ดีขนของขึ้นมานะครับ ตามเรือนะ คือข้าวของที่เขาเอามาเพื่อขายนะครับ ก็จะขนขึ้นมา แล้วก็มาที่จุดคัดกรองเฮ็ดเอกสารตรงข้างล่างนี่นะครับ แล้วก็เอาของขึ้นมา นี่ครับ ก็จะเป็นบรรยากาศตลาดครับ จะอยู่ริมแม่น้ำโขงครับ ทางนี้เขาเอิ้นของ น้ำของ ทางลาวเขาเอิ้นของ ฝั่งเราก็จะเรียกแม่น้ำโขง โอ้โห บรรยากาศสุดยอดมากครับตอนนี้ บรรยากาศ โอ้ น้ำขึ้นหลายครับ น้ำเยอะ อันนี้เป็นแม่น้ำแยกจากไปฝั่งลาว อ่ะ เดี๋ยวพาย่างเลาะ เดี๋ยวพาย่างเลาะเบิ่ง เขาจะมีอะไรขายมั่ง ซื้อเต๋อ บักบก
พี่บอยเราอยากกิน
โอ้โห ปลาแม่น้ำล้วนๆ เลย ปลาโถ พี่น้อง เอ้า เห็ดเผาะยังมีอีกอยู่ติ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะมันยังมีอยู่บ่
เห็ดเผาะหยัง
เพาะหนัง เพาะหนัง
เพาะ เห็ดเผาะอีหยัง เห็ดเผาะอีหยัง
อ๋อ ปนกันทั้งหนังทั้งไฟ อะไรนะ
ขนมปังฝรั่ง
ขนมปังฝรั่งจักบาทอ่ะ โอ้ สิ้นไหม สิ้น บรรยากาศ โอ้ เห็ด อันนี้เห็ดเผาะอีกแล้ว บ่ บ่แม่น อันนั้นเกาลัดบ่ครับนี่ อันนั้นเกาลัดบ่ เกาลัดบ่
อันนี้ยังด้วยอยู่
เอาไหม เอาไหม เอาไหม
ก็บ่แม่นเกาลัด แต่ว่ามันแซ่บ
เออ มันแซ่บ มันก็สิแซ่บ
มะกอเข้าค่ะ บ่แม่นมะกอเข็ม
อ๋อ มะกอเอาโลหนึ่ง
โลหนึ่งเนาะ
ครับ เอาโลหนึ่ง
ส้มให้แม่ ส้มมะเก้
มันคือมะเกาลัดเนาะ
มันคล้ายๆ กันจ้ะ
คล้ายๆ กัน ห้างแตนบ่ครับนั่น
กิโลจ้ะ
บ่ว่านี่ไหม ห้างต่อ
จ้ะ 100 เดียว
ลูกต่อ
ตำเอาเวะมากเลยค่ะ
อันนี้กิโลครับ เขาเจ้าเฮ็ดใส่ถุงผ้าแยง
มัน 250 ก็แม่
โอ้
ได้ลดราคาแล้ว
กินได้หมดอะค่ะ
อันนี้มาแต่ฝั่งคุณบ่ครับเนี่ย
แม่น
โอ้ มาแต่ฝั่งลาวเนาะ
โล 150 ขายอยู่คนละต่อ เออ เอา เอา
อันนี้บักกอ บักหอยเลื่อยสิ หอยหวาน
ค่อยขายมันวะ
สวยนะ จริงๆ ต้องมาช่วงเช้าๆ นะครับ บรรยากาศมันจะดี
เอาจ่ายก่อน
ไป
เอาค่อยจ่ายก่อน
ส่วนใหญ่ก็ใช้เงินไทยครับ มาฝั่งไทย
250
กิโล โอ้ หอมผักกะแยงเลย หอมผักกะแยง
หอยโป้หอยหวานด้วยจ้า
อันนี้ก็บักบก
150 ขอบคุณค่ะ
บักบก
โป้หอยหวานจ้า
ไป หมากกะบก ไปต่อ ไปต่อ พี่น้อง
ร้านเนี่ยร้าน
อันไหน กะเลอ ปลาไหล
อันนี้กล่อง 40
แม่นหยังคะนี่
สาม ฮะ สามจานนี่ 100 ก็ขายนี่ 150
หน่อหยัง
โล 120
มึงนอก
สาม
หน่อหยังเขาเอิ้นหน่อหยัง หน่อแขน
เอาแม่ เอาซอยเมนูนะ อันนี้สามจานนี่ 100
หน่อสานเนาะ
เออ
หน่อสาน เป็นไงเนาะ บ่เคยเห็นเที่ย
ซื้อแนวนี้บ่
หน่อสาน
มันอยากแข็ง
มันขมคืออันหวายบ่
อันนี้
150 คือหวายอยู่
อ๋อ
บ่ขมก็ตามมันก็ขมอยู่ ขม
แต่ว่าขมส่ำหวาย โอ้ พุ่นน่ะแม่ต่อ มาซื้อครับนี่
นี่เกาลัดแท้ได้ 120
เกาลัดแท้
แม่น เกาลัดแบบเนี่ยคั่วเขา
เกาลัด เกาลัดประเทศลาว
อันมะกอกก็จะ
สุกแล้ววะน่ะ มันสุกแล้วเหรอ
บ่ได้สุก เราก็ไปต้มแล้วเราจะคั่วเอา
โอ้ นี่เกาลัดแท้ จักบาทอะ
120 กิโลหนึ่งน่ะ
เออ ก็บ่แพงเลย
120 หั่นแหละ
120 เกาลัด
ปลาค่อจ้ะ โล 60 ไปจ้ะ เอาบ่จ้ะ
นี่เลย
โอ้ เต็มเลยพี่ ใช่ไหม อันนี้เกาลัดใช่ไหม
ใช่
อันนั้นมะกอ
มะกอได้ล่ะ
บ่
กิโล 60 จริง หอย หอย
ซื้อแล้วมันคือหน่วยหน่อย บ่ ของเพิ่นคือหน่วยใหญ่กว่าของเฮา โอ้ ซื้อไปแล้ว
ซื้อไปแล้วจ้ะ
เสียดายเนาะ
นี่โล 60 เองนะ
สักไข่ยางก่อน
โล 90 อันนี้โล 60 เอง
เสียดาย เสียดาย
เอ้ย นี่โล 60 เอง ก็จะเอาซื้อไปละแปด
เออ เอาฝ้าวซื้อไว้หลายจังซั่นแหละ อันนี้หน่วยใหญ่พร้อมได้นี่ มึงดูเอา
เกาลัด 60 โอ้ 120 อันนี้ 60 เหรอ 70 ก็ได้ อ้วน
เอาบ่
ไม่ ซื้อไป
ปูอีหยังเขาเอิ้นปูอีหยัง
ปูตัวเตอนี่
ค่ะ
ปูเตอจ้ะ
อันปูนานี่เลย ปูนา
ปูนา หน้าทั้ง หน้าลาว เออ เนี่ย คือปู อะไร
ทำไมถึงมีต่อ ดูดิ มันบินออกมา อันนี้จานจักบาท
50 บาท
30
เท่าไหร่นะ
จ้ะ 50 บาท
จ้า
แม่นหยังแม่มัก
ละ 100 เหรอ กิโล
กิโล กิโล กิโปม
ตัวนี่ ตัวนี่
50 ตัว
50 ตัว
80 บ่ได้เหรอ 90 80 บ่ได้เหรอ
เออ ต่อเก่ง ไป โอ้ บักหอยกะบ่เคยกิน แซ่บอยู่บ่
บ่รู้ ไม่เคยกินเหมือนกัน
บ่เคยกินจักเทื่อ ฮะ เกาลัด โอ้ แต่ละช่วงเวลามันก็จะมีผลไม้ มีของอยู่ของกินตามฤดูกาลนะครับ นี่ มันเทียนบ่ คนเริ่มห่างแล้วครับ เพราะมันสายแล้ว ตอนนี้ก็ 9 โมงกว่า 10 โมงแล้ว โอ้ เออ เดี๋ยว ข้างหน้าก็จะเป็น อันนี้เดี๋ยวย่างอ้อมครับ ไปย่างอ้อม พาย่างอ้อม เดี๋ยวไปอีกฝั่งหนึ่งครับ จะพาย่างไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าฝั่งลาวครับ ฝั่งนี้จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าฝั่งไทย ฝั่งไทยปะปนมีลาวแน่ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นฝั่งลาวนะครับ ฝั่งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นลาว ทางนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไทย ไป เดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมีอีหยังแน่เฮา เดี๋ยวย่างไปเบิ่ง หนังเค็ม กบนาหรือกบเลี้ยง กบนา <laughs> กบนา กบเลี้ยงอยู่นาเพิ่นว่า แมลงทอด อันนี้จากฝั่งลาว ต้องถูกพระเจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีหยังแน่นอ ฝั่งนี้ปลาหลายครับ ช่วงนี้หน้าน้ำหลาก ฝั่งนี้ปลาก็สิหลายจักหน่อย ใกล้น้ำ บักถั่วดิน ทับทิม หมากพิลา
เบิ่งแม่จะเลือก
หมากพิลาหรือทับทิม
แม่น
เห็ดอีหยัง
มันเหลือน้อยเฮาละขายออก
ไม้อีหยังนี่ เอาไปเฮ็ดหยังนี่ ฮะ เจ้าว่า
ไม้อ้อยไฟบ่จ้ะ
โอ้โห ไม้อ้อยไฟเอามา นี่เด้ นี่เด้ เกาลัดเพิ่นขัวอยู่นี่เด้ นี่ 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 เพิ่นขัวอยู่นี่ เกาลัดนี่ เพิ่นขัวอยู่นี่เด้ หมากเพชรครับ ไม้อ่อยไฟ เบิ่งเขาเจ้าซื้อปลากัน ปลากา
3 โล 100 เดียวค่ะ 3 โล 100 เดียวค่ะ มาเลยค่ะ
3 โล 100
ค่ะ โล 20 บาทค่ะ โล 20 บาท
ปลากาโลละ 20
จ้า ปลาแค่แล้วจ้า ปลาโลละ 20 บาท โลละ 20 บาท ยายยังไม่ได้จ่ายเขาเลยนะยาย
3 โล 100
400
น้ำผึ้ง โอ้ หมูป่าเด้นี่ หมูบ้านหรือหมูป่าครับ หมูป่า ฮะ ดูอันนี้เนื้อกวาง เออ นี่มันเป็นดำๆ เลย
ของบิ๊กซีเลย เขาลง
ไหนป้าถาด
นี่เนื้อกวางนะแห้งนะ เนื้อกวางแห้งนะ
โอ้ ดู ต่อขุมบ่
ต่อขุมนะ
ต่อขุมไหมเนี่ย เห็นเหรอ ตัวโคตรใหญ่เลย
ใส่ผักกาด
ต่อขุมบ่ครับ
เอาซะบาทนะ
ต่อนอนเว็น นี่
บ่ได้แม่นต่อนอนเว็น
ต่อขุม
ต่อพี่สาวมันคือตัวแดง
ต่อขุม
บ่แม่นบ่ ขนาดนั้นเจ้าเห็นบ่เนี่ย
ดูตัวมัน
ขนมปังได้
ต่อขุม ต่อขุม ต่อขุม
ขายจะได้ต่อนี่จ้ะ
โล 700
อันหนึ่งมีสอง
นั่น ต่อขุม
เอามาคือตัวแดง ต่อขุม
ถ้าตัวแดงมันจะออกหากินตอนกลางคืน ถ้าสีนี้มันจะออกหากินตอนกลางคืน
เพราะบ้านเฮามันบ่มี ดูสิ อันนี้คือไปขาย
ขนมปัง ขนมปัง
มันบ่คือเก่าเนาะ
เอ้า สั่งปาเต้น่ะ มันเบิดแล้ว
ใส่ปูเฮ็ดดีๆ ครับ ตั๊กแตน นี่ โอ้โห นู่นยาวไปนู่นเลยครับ
นี่ก่อนเที่ยงคันในร้านออกไปกินข้าวแล้วเอาขึ้นมาให้เลยเด้อ
หมู ส้มหมู ซี้นหมู อันแผ่นๆ เป็นหยัง ขายอะไรเอ่ย
สาน ต้นสาน
ฮะ นี่เหรอ
คือผลผลิตที่เราซื้อมาโดยที่เราไม่รู้ว่ามันหน้าตายังไง
อ๋อ นี่ นี่ มันเป็นแบบนี้ เป็นขน
อันนี้ถุงจักบาทจ้ะ ถุงละ 50 นี่
เอา
อันนี้เอา 50
ดูฉันสิ จะ 10 โลแล้วฉันจะตายแล้วนะ
โอ้ มาช็อปคักๆ เลย
จะ 10 โลแล้ว
โอ้
กระเป๋านี่แค่ 2 โล
สุดยอดเลย สมกับนั่งรถมาไกลเนาะ พุ้นน่ะ อีกสองคนไปไส
บ่รู้
แม่มาครับ จะไปไส
น้ำในตู้ก็มี 5 บาทไหมเนาะ
มาช้อปปิ้งครับ ตลาดลาว ตลาดไทยลาวท่าอุเทน
ใช่ ตลาดนัดไทยลาว
ตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทน โอ้
มีตั๊กแตนด้วย
ตั๊กแตน
สัตว์ประหลาด
มีฮอดสัตว์ประหลาด
ซื้อฮอดกล้วย
กล้วยอยู่บ้านบ่มีเหรอ
กล้วยส้มโอ อันนี้คือแบบ
โอ้ย หนักจังเลย
The best
ย่าแต่ปลาสันนี่
จะมาได้ โอ้ ไข่
ข้าว ไข่ข้าว
ไข่ห่างห้าง
ไข่ข้าว จี้โปม
จี้โปม ตั๊กแตน ปลาหยังงั้น ปลาเตอน่ะ
ปลาหนวดยาวยาว
โอ้
เออ
เต็มลำ อื้อหือ